ครับโอเคได้ยินนะ ขอเสียงด้วยก่อน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณพิเพิร์นกระไวครับมือกลองเราครับผม คุณพิเพิร์นนี่ก็เป็นประธานที่ปรึกษาของกลุ่มเรานะครับ ดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องเขาเป็นหัวหน้าเรื่องปฏิคม ปฏิคมแปลว่า คนใช้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คนใช้คือฝ่ายต้อนรับดูแลทุกอย่างเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าครับ ต่อไปครับที่คุณบนทานทิพย์ชื่นจิตครับ คุณอันนี้ก็เขาเขาจะเป็นรองวิสาหกิจชุมชนคนที่หนึ่งที่นี่เป็นเป็นกลุ่มการท่องเที่ยวเลยกลุ่มกลุ่มขึ้นมาครับ ต่อไปคุณสุภักดิ์พันธุครับผม
สวัสดีครับ
สุภักดิ์นี่ก็เป็นฝ่ายเรื่องโฮมสเตย์ที่พักเนี่ยใครสนใจก็ถามมาได้นะครับ แล้วก็น้องใหม่ครับน้องสรันดีพันธ์ครับ อันนี้อันนี้มาดูงานสนุกสนุกกันว่างๆกันก็เลยมาร่วมกัน ผมเองผมชื่อโสพลนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง บรรยายเกี่ยวกับวันนี้สถานที่นี่คืออะไรนะครับสุพรรณบุรีเป็นเมืองเรียกว่าเมือง City of Music ของยูเนสโก เป็นเมือง ดนตรีสร้างสรรค์นะครับเรามาฟัง นะครับตรงไหนที่เราพอร้องรับได้ก็ช่วยกันแล้วกันนะครับโอเคไปเลยครับ
เอ
มันมันมันจะเครียดแต่มันไม่เครียดนะ เอ๊ะ แล้ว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 ไม่แล้วแล้วบอกก่อนนะว่าคือเรายังไงไหม สอบไหมมันไม่ผู้เชี่ยวชาญมาไง มันร้องงี้ตรงนั้นเอ เอ เอ